สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ อยู่ผมเนทออโต้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถครอบครัวอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ใครมีครอบครัวก็มาซื้อรถไปครอบครัวนะครับ แต่สำหรับผมตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่พร้อมใช้รถครอบครัวนั่นเองนะครับ ก็วันนี้อยู่กับ m ิ X m ิ X เนี่ยถือว่าเป็นรถครอบครัวที่ดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ด้วยสมรรถนะนะครับแล้วด้วยตัวเครื่องยนต์นะครับมีให้เลือกหลายขนาดนะครับแล้วก็มีทั้งขับสองขับสี่แต่ที่สำคัญของ m ิ X คือราคาครับ ราคาถูกที่สุดในตระกูล พี พี วี นะครับผมบอกเลยนะ Fortuner Pajero นะเจอ m ิ X ไป m ิ X ถูกสุดละนะเพราะฉะนั้นราคาจับต้องได้อย่างเช่นในคลิปนี้ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ m ิ X ใครหาอยู่นะครับต้องมาชมคลิปนี้เลยนะครับเอาคันไหนก่อนดีลูกพี่อันนี้นะอ่าปีต่ำไม่ต่ำมากแล้วคันนี้ปีปีสิบหกนะครับคันนี้คือ Isuzu m ิ X นะครับเป็นตัว สามจุดศูนย์ ดี วี ดี สามจุดศูนย์ ดี วี ดี นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวต้องบอกว่าเป็นตัวจริงๆมันเป็น Navigator ด้วยแหละนะครับเป็นปี สิบหก นะครับมันเป็นตัวก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับชุดกันชนด้านหน้ามันจะเป็น two-tone แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นสองแง่งใหญ่ๆนะเหมือนยิ้มอ่ะเหมือนรูปยิ้มนะเป็นโครเมียมนะครับนะมันจะเป็น two-tone อยู่แล้วแล้วตัวรถสีหนึ่งกันชนสีหนึ่งนะครับแล้วก็คันนี้ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่คันนี้ได้พิเศษเนาะได้เป็นยางตัว All Terrain นะครับเขาจะเขียนว่า เอ ที นะยาง All Terrain นะครับก็คือไปได้ทุกพื้นผิวถนนนะครับรุ่นนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีบันไดมี rack หลังคาให้มีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับไม่มีฟิล์มนะเดี๋ยวผมจัดการให้พี่ผมแถมให้นะครับภายในนะครับสวยๆเลยได้เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีล็อกความเร็วมีอะไรให้เรียบร้อยนะเลขไมล์อยู่แสนกลางๆนะครับนะตัวระบบแอร์นะเป็นอัตโนมัตินั่นเองนะครับหน้าจอเป็น Navigator นะครับนะแล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับมี Tiptronic ให้นะครับมีบวกมีลบสำหรับรถครอบครัวของค่าย m ิ X เนี่ยต้องบอกว่าเขาเอาใจนะเอาใจในอ่าเขาเรียกว่าห้องโดยสารตอนที่สองนะครับเพราะว่ามีจอกลางมาให้นะดูทีวีได้นะแต่เผื่อหลายท่านไม่รู้นะแต่คนขับดูไม่ได้นะเพราะว่าจออยู่ข้างหลังนะครับจอนี้เอาไว้ให้คนที่นั่งแถวสองดูเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวเบาะก็พับได้พับง่ายๆเลยด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูสักนิดหนึ่ง m ิ X นะพับแค่นี้นะครับพับแค่นี้เองนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปได้เลยนะแล้วก็แต่ว่ามันจะมีจุด drop ของ m ิ X ก็คืออะไรรู้ไหมคือตัวฝาท้ายฝาท้าย m ิ X มันจะเป็น manual ทั้งหมดจนเนี่ยจนถึงตัวใหม่ที่เป็นตัว Ultimate เนี่ยมันถึงจะเป็นฝาไฟฟ้า นะครับ แล้วคันนี้ก็จะมีตัว scuff plate กันรอยมาให้นะครับ กันชนด้านหลังก็เป็น two-tone เหมือนกันเห็นไหม นะครับ ตัวเบาะนะครับก็เป็นเจ็ดที่นั่งแล้วก็พับได้นะอันนี้คือนั่งแบบเต็มอัตราเลยนะ ปรับเบาะเอนสุดเลย ก็คันนี้เหลือติดฟิล์ม นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะ แต่ตอนนี้นั่งได้ ห้า คนนะเบาะแถวหลังโยกอยู่นะเดี๋ยวจัดการให้นะรถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ส่วนคันที่สองนะครับคันนี้นะผมบอกแล้วว่า MU-X มันมี สอง เครื่องยนต์ นะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นโฉมเนี้ยมันจะมีเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย สามพัน นะย้ำนะ สองพันห้าร้อย และ สามพัน นะครับ แต่พอเป็นโฉมนี้ปุ๊บ เครื่องยนต์จะมี หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เครื่อง สามพัน นะ หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์ นะรุ่นนี้คือ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาค่าตัวเสนอขาย เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า พี่ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน แต่พี่ได้รถ พี พี วี ปี สิบเก้าอ่ะ รถกี่ปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รถ ห้า ปี รถไมล์แสนกลางๆเหมือนกันนะ คันนี้ก็กระจังหน้าปรับใหม่ละ นะ ปรับใหม่นะ จะมีเกล็ดๆมาตรงนี้นะ เหมือนตัวดีโอนิกเลย นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ หน้าปรับโฉมใหม่นะครับ ตัวรถเนี่ยความสูงความกว้างความยาวเท่าเดิมนะครับเขาก็ปรับดีไซน์ใหม่กันชนหน้ากระจังหน้าไฟหน้านะครับล้อแม็กก็จะเป็นลายใหม่นะมันจะเป็น two-tone แบบว่าเป็นเหมือนเขากวางอะนะครับดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันนะฝั่งซ้าย นะครับ นะภายในตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะ ไฟฟ้าคนขับเหมือนกันนะครับ แต่ลวดลายตัวเบาะนะครับ จะต่างกันจะต่างกับตัว สามจุดศูนย์ นะ เห็นลายตรงเบาะไหมมันจะเป็นแถบลายเหมือนกระดูกงู นะครับ ตัวนี้เป็น ซี ดี นะครับ หน้าจอจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ จะเป็นจอวิทยุธรรมดาใส่ ซี ดี ได้ ไม่สามารถใส่ ดี วี ดี หรืออะไรได้ ตัวระบบแอร์เนี่ย จะเป็นอนาล็อกแบบ manual นะครับ แต่ว่าเกียร์เนี่ยเหมือนกันนะครับ P R N D แล้วก็ Tiptronic บวกลบปรับได้นะครับ นะมี cruise control ให้เหมือนกันนะครับมี cruise control ล็อกความเร็วให้เหมือนกันตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะคล้ายๆกันนะจะมีจอกลางมีอะไรให้เรียบร้อยเหมือนกัน มีจอกลางมีอะไรให้เรียบร้อยเหมือนกัน นะครับ จอตัวนี้คันนี้นะถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะดูทีวีได้เหมือนกันเหมือนคันด้านคันถัดไปที่ผมจะถ่ายให้ดูดูทีวีได้เหมือนกัน นะครับ เจ้าของเดิมเขาไปติดตัวสัญญาณอะไรมาสักอย่างไม่รู้แล้วก็แอร์ก็เป็นแอร์ลาว แต่คนไทยนั่งได้นะ แต่ว่ามันเป็นแอร์ลาวเขาเรียกแอร์ลาวนะครับ นะแอร์ที่มันฝังอยู่ตามข้างๆอย่างเงี้ยเขาเรียกแอร์ลาวแต่ถ้าแอร์เป็นตู้แยกมันจะแยกลงมาแบบเนี้ยเหมือน Fortuner อย่างเงี้ยจะเป็นแอร์ตู้แยก นะครับ นะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายด้านท้ายของตัวโฉมนี้นะที่เป็นปี สิบเก้า นะครับ เขาก็ปรับโฉมใหม่เห็นไหม กันชนนะจะเป็น two-tone และจะเป็นแบบสีดำตัดกับสีตัวรถนะครับ นะคาดหลังเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มี wing หลังเพิ่มเข้ามา มีสปอร์ตไอ้สปอร์ต สปอยเลอร์นะแล้วก็ อี เอส ซี นะครับเป็นระบบควบคุมการทรงตัวการขับขี่ เราจำลองนะครับว่าเราพับลงไปหมดนะครับ ให้เห็น ห้องเก็บสัมภาระ นะครับได้เลยนะครับว่าเก็บกระเป๋าได้กี่ใบนะครับ นะแล้วก็เพิ่มตัวจุดชาร์จมาให้ตรงนี้หนึ่งจุด นะครับคือรถเขาทำออกมาแบบว่าให้ตั้งแคมป์อ่ะคือเดี๋ยวพอเปิดตรงนี้ขึ้นมาใช่ป่ะ อันนี้ใส่น้ำแข็งอันนี้ใส่ข้าวอันนี้ใส่โซดา นี่แล้วก็ชาร์จแบตตรงนี้ นี่เอาไปตั้งแคมป์เนี่ยเขาทำมาจริงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็นที่ใส่พวกหนังสือใส่รองเท้าอะไรแบบนี้นะผมพูดเล่นนะครับแต่สามารถถอดออกได้นะตัวนี้นะครับถอดยกออกได้เลย นะครับน็อตด้านหลังเดิมๆไม่มีขยับเซ็นเซอร์ท้ายสองจุดเนาะคันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ isuzu isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า ซี ดี ดูดีๆนะเดี๋ยวเหมือนกันตกใจขึ้นมาอีกนะอันนี้ ซี ดี อันนี้ตัวท็อปครับ นะ หนึ่งจุดเก้า นะครับ The Onyx นะครับนะเป็นตัว Navigator พี่ดูหน้ามันดีเหมือนไหม เหมือนเปียบนะครับแตกต่างกันที่คิ้วชุดแต่งตรงนี้แค่นั้นเอง นะครับตัว The Onyx นะครับไฟหน้าทุกอย่างเหมือนกันหมดเขาจะมาเพิ่ม part ชุดแต่งนะครับแล้วก็ตัวกระจังที่เป็นแบบรมดำแบบนี้ เขาจะมาเพิ่ม part ตรงนี้เข้าไปแทนนะครับล้อแม็กยังเป็นลายเดียวกันเลยนะคันนี้ได้ปียี่สิบนะ คันนี้ปียี่สิบราคาเจ็ดสามเก้านะเป็นผมผมก็ซื้อคันนี้ปียี่สิบผมไม่ซื้อหรอกปีสิบเก้า นะ มันก็จะได้ชุดแต่งอะไรแต่ข้างในก็จริงๆดีไซน์ตัวเบาะก็คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าตัวเบาะของ The Onyx นะครับจะได้เบาะหนังตัวใหม่ นะครับเป็นเบาะ Coolmax นั่นเองนะครับมันจะไม่อมความร้อนนะครับ นะแล้วก็ตัวหน้าจอทุกอย่างเนี่ยจะเป็น Navigator หมด นะกุญแจมันจะเป็นแบบ Smart Keyless นะครับเนี่ยผม on สวิตช์ทุกอย่างเปิดหมด นะครับเปิดหมดเลยนะหน้าจอ Navi ระบบแอร์ อะไรต่างๆเพิ่มหมด นะครับเพิ่มมาหมดแล้วก็เกียร์เป็นลักษณะเดียวกันนะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะเลขไมล์คันนี้แสนแปดนะครับแล้วก็คันนี้ได้ตัวกระจก ตัดแสงออโต้แล้วก็มีกล้องหน้าเห็นปะมีกล้องหน้ามีกล้องบันทึกหน้ามาจากโรงงานให้ นะครับมีกล้องบันทึกหน้ามาจากโรงงานให้ นะครับปุ่ม push start แล้วก็ด้านหลังจะเหมียนเปื้อบนะครับเหมียนเปื้อบเลยนะเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะนะด้านหลังภายในนะครับมีจอกลางมีอะไรให้เรียบร้อยเหมือนกันเป๊ะ นะครับ ลวดลายตัวเบาะเหมือนกันทั้งหมดนะครับก็ลักษณะการพับก็เหมือนที่ผมบอก พับอย่างนี้ นะถ้าเวลาจะขึ้นแต่ถ้าเวลาจะเก็บของพับไว้แค่นี้มันจะเป็นระนาบเดียวกับด้านหลังหมดเลย มันจะเป็นระนาบเดียวกันหมดเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ตากล้องเขาลองพับอ่ะอ่ะนี่ พี่เก็บของได้เลยพี่ นะหรือใครที่เป็นสายแคมป์เหมือนที่ผมบอก จะกินจะนอนได้หมดนะใน MU-X คันนี้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ อ่าจริงๆมีไฟ ambient light ด้วยนะครับที่แผงประตูเนาะลืมให้ดูนะกันชนทุกอย่างนะครับเป็นชุดแต่ง The Onyx The Onyx นะครับมันจะเป็นตัวแต่งพิเศษนะสำหรับ MU-X มันจะมี อ่าตัวธรรมดา อ่ามันจะมี ซี ดี ดี เอ ดี วี ดี ดี วี ดี Navy นะครับ Iconic Dionic รวมถ้าถ้าเป็นตัวปัจจุบันก็ Ultimate นี่เยอะมากชื่อนะครับไม่รู้จะจำไงหมดนะครับเนี่ยต้องมาดูมุมนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันกว้างมากๆนะกับตัวห้องโดยสารถ้าเราพับเบาะลงหมด อันนี้คือจุดเด่น ของ m ิ X Fortuner ไม่สามารถทำได้นะ Fortuner ไม่สามารถทำได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเบาะของ Fortuner แถวสามเนี่ยมันแขวน มันแขวน นะถ้าใครเคยนั่งนะจะได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังตลอดเลยก้งเก้งก้งเก้งก้งเก้งผมไม่ได้บัฟนะผมพูดจริง นะครับเพราะว่าเบาะมันแขวนแล้วเวลารถมันเขย่าอ่ะเสียงมันก็จะแบบกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักอย่างนี้ นะครับนะคือทั้งสามคันนี้ผมบอกเลยว่า ราคาถูกมากอ่ะ สามคันนี้มัดรวมกันนะ ซื้อ Fortuner จี อาร์ Sport ได้อ่ะคันเดียว แต่พี่ซื้อ m ิ X เนี่ยได้สามคันพี่คิดสภาพดู นะสองคันรวมกันคันนี้ล้านสี่ล้านสี่บวกคันนี้ห้าแสนล้านเก้าพี่ดู Fortuner ตอนนี้ล่อไปเท่าไหร่แล้วหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดน่ะ นะพี่ซื้อเนี่ยได้สามคันเลยนะพี่ไปได้หลายครอบครัวเลยนะทีนี้นะใครที่มีหลายบ้านก็ซื้อไว้อย่างละคันแอบซื้อไว้เหมือนที่ผมบอกนี่แหละนะครับก็เปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> ไปซื้อไกลๆกันนะ Isuzu Mu X นะครับก็มีให้เลือกสามรุ่นย่อย มีเครื่อง สามพัน มีเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ซี ดี หนึ่งจุดเก้า Dionic นะครับมีให้ครบเลยนะครับราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแล้ววันนี้ก็เอามาย่อมๆก่อนสำหรับ Isuzu Mu X ใครที่สนใจนะครับก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์กดติดตามแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้เหรอคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หมื่น เศษเศษ หมื่น เศษเศษเพราะว่าราคาตัวรถเนี่ยปี สิบหกผ่อนได้นานแปดสิบสี่งวด หมื่นหนึ่งพัน แล้วกันนะถ้าคันนี้นะครับผ่อนอยู่ ประมาณ หมื่นสามพัน ปลายๆ นะครับ หมื่นสามพัน ปลายๆแล้วแต่ระยะปีผ่อนนะครับคันนั้นก็เช่นกันนะ หมื่นสามพัน ปลายๆเพราะว่าราคาดิฟกันแค่ หมื่น คันนี้เจ็ดสองเก้าคันนี้เจ็ดสามเก้ารถต่างกันคนละปีผมบอกแล้วว่า ถ้าผมพูดขนาดนี้ใครมาเขาก็ต้องเอาคันนู้น อืมผมบอกแล้วเดี๋ยวนิกปียี่สิบ เจ็ดสามเก้าคันนี้ ซี ดี ปีสิบเก้า เจ็ดสองเก้าเป็นผมผมก็ซื้อคันนู้นไม่เห็นต้องคิดเยอะ นะครับนะอยากดูรถทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะ thorauto นะครับสุวินทวงศ์ซอยหนึ่งทับหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่ารถสวยๆแบบนี้รอพี่ๆอยู่ทั้งนั้นเลยนะครับนะ Fortuner Mu X สี่ประตู Revo สี่ประตู D-Max พี่เข้ามาเลย crv มีครบจบที่นี่แน่นอนนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะและคลิปหน้าผมเนทออโต้นะครับจะเอารถสวยๆคันไหนมารีวิวให้พี่ได้ชมนะเราพบกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ